สวัสดีครับสบายดีกันไหมครับสวัสดีกันไหมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีกันไหมครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือพี่แจ็คโทรมาเหรอหรือว่าคืออะไรครับมีใครดูเป็นไหมครับมีใครดูเป็น พี่แจ็คโทรมาผมเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่สาวแล้วก็ สวัสดีคุณป้าด้วยนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ ได้ยินไหมครับพี่เพิ่งมาครับพี่
ครับ
ครับพี่เพิ่งมาครับพี่
สีเหลืองใช่ปะ
เอาอะไรครับพี่ชาย
ทำแล้วตอนนี้
โอเคครับอยู่ไหนครับพี่
อยู่ แล้วอยู่เมืองบน
อยู่เมืองบนอ๋อโอเคครับพี่ได้ครับ
แก๊งยังมีผู้หญิงด้วยเหรอ
มีครับพี่
อืม
ไอ้จะสแกนหน่อยครับสแกนหน่อยครับขอสแกนหน่อยครับสแกนหน่อยครับสแกนหน่อยครับ
กำลังเข้าเมือง ยังไม่ทันได้หายใจเลย ยังไม่ทันได้สวัสดีใครเลย ยังไม่ทันได้หายใจเลย ยังไม่ทันได้หายใจเลย เอาระเบิดให้กูที เอาระเบิดให้กูที
กูเหลือ10 ขวดแล้ว
ยังไม่ทันได้หายใจเลย
กูเหลือ 20
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส จาก32อะกูเหลือ10 ขวด
ยังไม่ทันได้หายใจเลย
เหี้ยกูขายไม่ออกเลยสัตว์
เอาไงอะ เอาไอเดีย เอาไอเดีย ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนไอพอดไอพอด พอดอยู่ปะ พอดอยู่ปะพอด
ไปเพื่อน
เมื่อกี้พี่แจ็คโทรมาเมื่อกี้กูโทรไปหาพี่แจ็คแล้วพี่แจ็คบอกว่าในแก๊งมีผู้หญิงด้วยเหรอแล้วแกก็ตัดสายไปเลย
ตายเหี้ย
กูเพิ่งมากูเพิ่งมากูเพิ่งเข้าเมืองได้เนี่ยกูเพิ่งมา
มึงตายแน่
อ้อมไงต่อเพื่อนเอาไงต่อ
เหี้ยต้องไปคุยว่ะ กูว่าต้องไปว่ะ
ไปกับใครอะไปกูไปคนเดียวเหรอ
ไอรินกลับมาแล้วนี่ใช่ปะ
ไอเรนอยู่ไหนเพื่อน
stream เห็น
ไอโตโต้บอกน่าจะกำลังเข้า
stream มัน on แล้ว stream มันอะ stream มัน on แล้ว
ตาม ไปเรนเข้าเมืองเลยดิเพื่อน
โทรเลยโทรเลยตอนเนี้ยโทรไปก็รับมัน on แล้ว stream มันอะ กูเห็นอยู่
ฮัลโหลเพื่อนไอพอดอยู่ไหนมาอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
อยู่เพื่อน
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ยาอยู่เพื่อนที่ไหน
มาเจอแลนเราเพื่อนแลนเรา ทำไงดีวะเพื่อนจะร้องเหรอเพื่อน
ทุกคนใช่ไหมพี่ทุกคนใช่ไหมหรือว่า
เมื่อวานว่าหนักแล้วนะเพื่อนวันนี้ จะ panic แล้วว่ะเพื่อน
กูบอกแล้วว่าเมื่อวานอ่ะพี่แจ็คไม่ได้ลง ถูกลง
มาอยู่เป็นเพื่อนก็ไหน ใครก็ได้เพื่อน เรียก
ครับ
ได้เดี๋ยว
<laughs> มาแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่โป
อ้า อ้า
วัน What are you doing?
อันนี้เจอแลนเราน้องเจอแลนเราเมื่อวาน
เซ นี่ไปซ้อมท่าหมูเด้งมาใหม่ด้วยค่ะพี่โป มามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อันนี้
ยากูก็ขายไม่ออกไอ้เหี้ยเครียดว่ะ
พี่มีท่าที่มีท่าแค่นี้ซ้อมเยอะเลยน้องแต่ว่ามาเจอกันก่อนพอดีแลนเรา
เซเลย
เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
พี่อย่าลืมทานข้าวกันนะ
อ้า
เคยขำอะไรหนอ
วิลลี่
เข้าใจไหมเพื่อนโปโลอย่าลืมกินข้าวนะเพื่อน
ว้าเพื่อนเพื่อนมาก่อนได้ไหมเพื่อนแลนเราเพื่อน
มาแล้ว
มาเพื่อนมา วิลลี่
อะไรขึ้นเหรอคะ
มาน้องมาพี่มีเรื่องจะปรึกษาเราด้วย
On the Okay, on the way.
เหี้ยกูลืมดูเวลาลบรถอีก
ไอพอดเอาไงดีวะเพื่อนคือแกบอกกูอย่างนี้เลยในแก๊งมีผู้หญิงด้วยเหรอแล้วตัดสายเลยเพื่อน
เพื่อน ใช่เหรอ
เออในแก๊งมีผู้หญิงด้วยเหรอแล้วก็ตัดสายเลย ลางไม่ดีจริงๆนะเว้ยเพื่อนลางไม่ดีนะเว้ยกูพูดจริงๆ
โหแม่หมอดูดวงให้มึงก็ถูกแล้ว เอาไงดีอะ ไงดีวะ ต้องพาไปหา เดี๋ยวไปมึงไปหาคนเดียวก่อนเดี๋ยว ไม่ต้องพาอย่าเพิ่งพาไปอะ
เอาไงดีวะต้องพาไปเจอต้องพาไปเจอ
มามามาหมูแดงหมูแดงหมูแดง
อันนี้
คะ เฮ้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 
ไอ้แฟงอยู่ไหนวะเหี้ยเงินสดไม่พอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวฮะ เอา one two three หมูแดง
อยู่แลนด์ 21
เออเก็บไปเอาเงินให้หน่อยไอ้เหี้ย
มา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 หมูแดงหมูแดงหมูแดง
ปวด ถ้าอยากไกลกล่องซ่อมไอ้เหี้ยไม่คุ้ม
แดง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 ลูกชิ้นหมูแดงหมูแดงลูกอู้วะ
เงินทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือ900 อ่ะ
เอโปโลน
อู้
panic แล้วอะ
เฮ้อะฮะเฮ้เฮ้ฮะ
เออคำดาวคำดาวคำดาว
อู้อู้ อู้อู้อู้
เอาโบรอะคำดาวโบร
ก็เยอะเยอะเยอะ เอา one two three four
ของเงินสด อะเด็ก
เลข
ดึงดึงดึงอ่ะเออ
กูค่อยขายกูไว้ขายแล้วกันที่ขายไม่ออก
เออ เออ เออมันแน่นอกอู้ต้องยกออกอ่ะ
เอ้ยแฟง
ฮะฮะ
ใจเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจ
เนี่ย
ชิงแลนด์
ถลอก
341
แน่นอกอู้
ชิงแลนด์โอ้โห
ยก ออก ฟังเลยก็ไว้ดื้อดื้อ
น่าสนวะน่าสนว่าโปชิงแลนด์อะ
มันจะอยู่ชิงแลนด์หรือเปล่าไอโปโลอ่ะ
ดื้อดื้อดื้อ
มันช็อกไปแล้วอ่ะ
นามาสิกะอะอะตามาสิกะอะอะตือตือตือเออวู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 อา ลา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  หนึ่งสองสามสี่ห้า พี่พอค่ะเกิดอะไรขึ้นเห
ครับครับพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
รอคะพี่พอ
อยู่แลนด์ที่เดิมเลยครับพี่
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ทำไมพี่โปดูเงียบๆเนาะ
เอ้ย ฮัลโหลพี่แจ็คกำลังมา
ฮะ
พี่แจ็คกำลังมา
วูวูเด็ดวูวูวู
เฮ้ย
อันนี้
วู
ฮัลโหลเพื่อน
พี่ขอร้อง
เอ้ยเด็กเด็กเอ้ย
อืมเออ
มาแลนหน่อย
นี่พี่จะตายจริงๆน้อง
เอ้ยหิวข้าวเดี๋ยวไปซื้อข้าว
กูสองคนจะตายสองคนไม่
น้องโปมัม
พี่ตาย
ได้เว้ย
มัมมัมมัม
จริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูคนขุด
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
เดี๋ยว
กูดบอยบอยบอย
อันนี้พี่ตายจริงๆนะ
ฮะ
เดี๋ยวเรียกเต็นท์งานวัดมาเลยได้ไหมเดี๋ยว
พี่โป
ไม่สงสารพี่หรอถ้าพี่ตายอ่ะ
เรียกเต็นท์งานวัดมา
นี่
ไอ้หมึก
เดี๋ยว
มันยุค
อยู่ไหนวะ
กูโทร
ทนายหมึกอ่ะ
2025 แล้วมันไม่ใช่ยุค
จองวัดก่อน อะไรนะ
นู่นมันยุคใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ย กูต้องการทนาย
มันยุคใหม่แล้วค่ะเชื่อเถอะ นี่มันยุคของเจนเบต้าแล้วนะ
ฮัลโหลมา ไอ้โปโลจะตายนะเว้ยไม่มีใครมาหามันเลยเหรอ
โตทีซิลนาแจสกลสตา
มึงโทรหาทนายหมึกดิทนายหมึกติดคิวอยู่ไอ้เหี้ยลืม
มันจะ
เก้าอี้กี่ตัวเดียวเพื่อนเอาเก้าอี้งานวัดกี่ตัวเดียวเก้าอี้งานวัดอะ
ไอ้พอมายืนใกล้ๆกูหน่อยดิพอ
เออ
มือใกล้ๆหน่อย
อะไรวะเนี่ย พี่แจ็คจะมาจริงเหรอ
มายังไงก็มาแกถามว่าอยู่ร้านไหน
เอ้ย เรามาทุกคนเลยไหมมาตายด้วยกันเนี่ยเหรอ
เฮ้ยฮัลโหล พี่แจ็คเรียกเจอแลนเราเมื่อวานด่วนเลยด่วนเลยทุกคนมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยด่วนเลยทุกคนด่วนเลยตอนนี้เท่านั้น ด่วนเลย ไอ้พอด
ว่าไงเพื่อน
ถ้าพี่แจ็คถามว่า น้องอันนี้มาได้ไงมึงจะพูดว่า
พี่โปโลรับมา
แล้ว
อันนี
ถ้ากูพูดแล้วอันนี้พูดอีกอย่างหนึ่งกูก็ซวยดิ
้ ต้องบอกว่าพี่วิลลี่รับมาอันนี้ต้องพูดงี้
พี่โปโลรับมา
คำตอบมันต้องเหมือนกันนะเว้ยถ้าตอบไม่เหมือนกันคือซวยเลย
อูอู อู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 อ
ไอ้พอดู ใครเอาน้องมา
ว่าไง
อูพี่โปโล
บิลลี่
ถูก
พี่โปโล อูอู
<laughs>
อูอู หัวอะไรตุด หัวอะไรตุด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  หนูชอบเพลงนี้นะ
ตายคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว
เออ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 โน
ตายด้วยคำพูดของคนอื่น
โนมุ กำจะกำ
อันนี้
เออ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 มา
พี่จะตายเพราะคำพูดของอันนี้จริงๆหรอ
จ้าจ้าโมริโตโยจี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 ก็สอเจอเนเออเยก็สอเจอเนจูตอเยเอเอเออฮะฮะ คุณลุงเขาผมสีอะไรเหรอคะ
ไม่ ไม่รู้เลยน้อง
คุณลุงเขาผมสีอะไรเหรอคะ
เขาเปลี่ยนสีผมตามฤดูกาลเลยน้อง
เขาชื่ออะไรเนาะหนูจะได้เรียกเขาถูก
เรียกเขาว่าคุณพ่อพี่วิลลี่ก็ได้โอเคไหม
คุณพ่อเพลเว้ย
ถูกต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
โอเค
สวย
ถ้าเขาถามว่าใครพ่อมันเหรอแล้วหนูตอบไงเหรอคะ
บอกว่าพี่วิลลี่บอกว่า พี่วิลลี่บอกว่า คุณ คุณลุงคือคุณพ่อพี่วิลลี่พูดอย่างนี้เลยโอเคไหม
ให้เรียกว่าคุณลุงใช่ไหม
ก็อันนี้อายุ10 ขวบไม่ใช่เหรออันนี้ก็ต้องเรียกลุงคุณลุง
โอเคค่ะ
เอ้ยรวมแลนเดิมไว้ย ไปเลย
สแกนได้ไหมครับอู้
ตอนเอาตัวกันกูด้วยนะ
ว้าว
โอ้ย
สแกนได้ไหม ว้าวอุ้ย
ให้กลัวตัวกันแล้วใครจะกันกลัว
อันนี้
ขา
ไหนอันนี้ลองยืนตรงๆให้พี่ดูหน่อย
เพื่อน
อะไรนะคะ อู้
เดี๋ยวให้โปโลกัด
อู้อู้
เออให้โปโลกันให้ด้วยนะ
เพื่อน
ว่า
อยู่ไหนครับเพื่อนเดี๋ยวไปรับครับผมอยู่ไหน
อยู่แลนด์ 21ครับ
สแกนสแกนว้าวว้าวว้าว
แลนด์ไหนครับเพื่อนแลนด์21
ตรงข้ามโดมครับ
เยี่ย
โดมไหนครับเพื่อน
ตรงข้ามแลนด์มาร์คครับ
ตรงข้ามแลนด์มาร์คแลนด์21ตรงข้ามแลนด์มาร์ค อ๋อโอเคเพื่อนโอเค
ฉันชอบกินแมงสาบหรือตะขาบอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
แล้วจะลงชิงแลนด์ไหมไม่ต้องลงเนาะ หรือว่าลงไปตีเล่นอยากตีเล่นไหมชิงแลนด์อะ
ฮะ
ทำไมเนาะ
เพราะว่าน่าจะสนุกเลย
ลงสิ
ลงวะ ชิงแลนด์อะจะอยู่ถึงชิงแลนด์ไหมเนี่ยเพื่อน
ไม่รู้ว่ะชิงแลนด์มาไหนอะ
ฮะ
มึงอะ
จะอยู่ถึงชิงแลนด์หมายความว่าไงเนาะ
เขาให้ลงทะเบียนจนถึง วันที่23
จะอยู่ถึงชิงแลนด์ไหมหมายความว่าไงเหรอ
อันนี้พี่ขอร้อง
หมายถึงพี่โปจะไม่มีชีวิตอยู่ถึงตอนชิงแลนด์เหรอ
ไปแล้วเขาไปแล้ว เปล่าเปล่า
มันหมายความว่าไงเนาะ
พี่ขออย่างเดียวนะนี่น้อง
ใช่ปะ
อันนี้ต้อง
ถ้าไม่มีอะไรแล้วอันนี้ขอตัวกลับ
เฮ้ย
หึ
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้
หึ
อันนี้
หึ โปโปกูว่ากูเห็นแล้วกูว่าไม่ใช่ว่ะ
มาแล้วเพื่อน โปโล
สูทดำมาจากกันละ
เอ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวทุกคนต้องพูดด้วยกันเว้ยนะเว้ยว่าเดี๋ยว มีน้องผู้หญิงเข้าแก๊งมาเดี๋ยวพาไปรู้จักพี่ชายโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวพูดด้วยกันนะ
ฮะ
งั้นเดี๋ยวจะซวยกันหมดนะกลัวกัน
เฮ้ยมากันหมดอย่างวะ
ฮัลโหลครับ รอคุณผู้หญิง รอคุณผู้หญิง
อันนี้คุยอันนี้คุยอะไรครับ
คุณผู้หญิงครับ
ฮะอ๋อมีคนคุยกับหนูเหรอคะ
ถ้าไม่มีการรบกวนขึ้นรถมาหน่อยครับ
หนูเหรอคะ
ใช่ครับถอดรองเท้าด้วยครับรบกวนถอดรองเท้าหน่อยครับ โอเคครับขึ้นมาเลยครับ
อันนี้ หนูจะพูดว่าอะไรอ่ะ
เพื่อนรอดปะวะ
อันนี้จะพูดอะไรนี่บอกพี่ก่อนนะ
บอกไม่ได้ดิพูดอะไรในวอลก็โดนดิเขาก็ได้ยินหมดดิ
สอบสัมภาษณ์อะตอนนี้
เย้โดน
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าน้องบอกว่าน้องเข้าแก๊งมาเพราะว่ากูไปจีบหรือว่าแบบ อะไรพวกนั้นน่ะ
ตาย
กูตายจริงนะเว้ยเพื่อนกูไม่ได้ปั่นนะเว้ยกูตายจริงๆนะ เพื่อน
ไอ้บอสปาไปขุดหลุมไว้ดีกว่า
กูตายจริงๆนะแกเอากูจริงนะกูบอกก่อนแค่กลัวน้องมาก็เสี่ยงพอตัวละถ้าน้องบอกว่าก็จีบเพราะว่ากูไปจีบเลยเข้ามานี่กูตายเลยจริงนะเพื่อน กูตายเลยนะเว้ยงานเนี้ย
รออะไรวะ
ตายไม่ฟื้นเลยนะ
ขุดหลุมรออะไรงั้นอะ
อันนี้พี่จะโทรไปนะอันนี้เงียบนะอันนี้ไม่ต้องพูดนะพี่จะฟังที่อันนี้พูด อันนี้รับสายพี่อันนี้รับสายพี่ อันนี้รับสายพี่อันนี้รับสายพี่ อันนี้น้อง อันนี้
<laughs>
อันนี้ อ๋อ น้องตัดสายกูเฮีย
ใช่เหรอเพื่อน รวยแล้วอ่ะ
กูตายเพื่อนกูตาย ยังไงกูก็ตาย
รวยแล้ว
คนในแก๊งเหรอครับไม่มีใครต้อนหนูครับ อ้าวหนูกดผิดครับ
ดูน้องพูดดิเพื่อน
โอ้กดว่า
ไม่มีใครต้อหนู ตอนที่ผมต้ออยู่นอกแก๊งนะครับ
คนในแก๊งไม่มีใครต้อนหนูค่ะพี่
ตอนนั้นไม่ได้อยู่ในแก๊งนะต้องบอกก่อนว่าตอนที่ผมต้อน้องอ่ะน้องไม่ได้อยู่ในแก๊งนะครับพอน้องเข้าแก๊งมาผมไม่เคยต้อน้องเลย ผมไม่เคยเลย ผมไม่ได้ทำเลย ตั้งแต่น้องอยู่ในแก๊งมาผมไม่เคยต้อน้องเลย ไม่เคยจะถาม ไม่เคยจะมุ่งไม่เคยจะอะไรทั้งนั้นมีแต่ดูแลน้อง มีแต่ฝึกสอนวิชา มีแต่พร่ำสอน ผมไม่เคยคิดอะไรนอกจากนั้นเลย อันนี้อย่าทำให้พี่ผิดหวังนะน้องพี่ตายจริงนะเว้ย ผมตายจริงนะนี่คุณผู้ชมครับผมตายจริงนะนี่ ต้องตั้งสตินะตอนเนี้ย แล้วก็ภาวนาว่าน้องพูดอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวพี่จะโทรไปนะและอันนี้เงียบๆนะพี่จะฟังว่าอันนี้พูดอะไรกับเขาบ้าง อันนี้พูดปก
ตอนไป test พี่โปโลพูดค่ะว่าไม่รับผู้หญิงค่ะ
เออได้อยู่เนาะ
เขาก็บอกว่าก็ลอง test ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปปรึกษากับคนในแก๊งครับ
เออเออเออ เออ
ได้กลิ่นจริง
วิลลี่อะน้องพูดชื่อวิลลี่ออกมา พูดชื่อวิลลี่ออกมา
พี่สายเข้าครับ
พูดชื่อวิลลี่ออกมาน้อง มีสายเข้า
โอเคครับ ร้อยแล้วครับ
เฮ้ย
ใช่ครับก็คัดผ่านครับแล้วก็เหมือนที่เขาลงมติกันนะครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ยผมซวยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
ฮะ โอเคครับ
จริงปะเนี่ย ฮะ อันนี้วางสายกูเพื่อน
ตายแน่แน่
อันนี้ส่งจีมา
ไม่ได้ไปขายยาไหมนะ
ทุกทีนะมัน
มาเป็นเพื่อนกูหน่อย
เฮ้ยขึ้นรถไปดิ พวกมึงอะ พวกมึงอะ
ไหน
มึงอะขึ้นรถมาดิ
ไม่เกิน5 นาทีเขาบอกว่าไม่เกิน5 นาที
ไปด้วย
ขึ้นรถมามึงขึ้นรถมามึงขึ้นรถมา
ขึ้นมา ไอ้เหี้ยกูตายจริงนะเว้ยไอ้พอดกูไม่ได้ปั่นนะเว้ย
เดี๋ยวกูส่งจีไปให้
กูตายหาจริงนะเว้ยงานเนี้ย ถึงทุกที่ผ่านมาจะทำผลงานดีแค่ไหนอะแต่สุดท้ายแล้วอะพลาดอะก็คือตายนะเว้ยพอด
นี่ไหน
อ๋อเราไปไหนกันนะ
หมดแล้วเหรอ
บ้านหัวใจบ้านหัวใจบ้านหัวใจ บ้านหัวใจ
ไอ้พอดมึงช่วยกูพูดด้วยนะเว้ยว่าทุกคนอะลงมติกันโอเคปะ ไม่ใช่แค่โปโลที่เลือกคนเดียวทุกคนเห็นศักยภาพของน้องโอเคไหม
โอเคเพื่อน จะได้ตายร่วมใช่ไหม โอเคเพื่อน
แน่นอน นักมายากลก็
ยาอะไรครับ
พี่ชื่อนักพี่เสื้อสูตรตามชื่อมาแล้วพี่ข้างๆหนูชื่อกรหนูชื่อยาเป็นนักมายากลเลย
เออ เปียกเนี่ยมาเนี่ยเปียก
เออมาแล้วค่ะอืม
เออเมื่อกี้เขาคุยอะไรกับนายเพื่อน
อะไรเพื่อน
เขาคุยอะไรกับนาย
มาถึงคุยอะไรเพื่อน
ไม่ต้องตายป่ะ
เมื่อกี้นะคือผมเรียกเขามาแค่คนเดียวครับทำไมเขาต้องแบบโทรหานายอะไรกับนายด้วยเพื่อนคือห่างกันไม่ได้เลยเหรอเพื่อนต้องติดกันตลอดเลยเหรอ
ห่างอะไรเพื่อนโทรคุยกับน้องไงเพื่อนปกติ
อ้าวแต่ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไม่ใช่เหรอเพื่อนว่าขอตัวน้องแป๊บนึงอ่ะ กี้น้องก่อนน้องโทรน้องก็ถือวอลด้วยนะ กดวอลนะกดวอลเสร็จก็โทรหานายเลยเพื่อน
อ่าฮะแต่คุยปกติกับเพื่อนทำไมอะ
ทำไมเพื่อน คุยอะไรเพื่อนเขาไม่ได้พูดอะไรกับนายมันเลยไม่ใช่เหรอเขาคุยกับผมอยู่นะเพื่อน แต่เหมือนเขาโทรหานายแบบ เหมือนเขาจะให้แบบฟังอะว่าเขาสนทนาอะไรกับผมอะแล้วนายก็ฟังอะ
ไม่ไม่เชื่อนไม่ใช่ไม่ใช่
มันห่างกันไม่ได้เลยเหรอเพื่อน แล้ว เขาคัดผ่านได้วยเหรอเพื่อนคัดกับนายเพื่อน
คัดเหรอ
ใช่เพื่อน
คัดทั้งแก๊งเพื่อนคัดกับผมแต่ว่า ผ่านอะไม่ได้อยู่ตรงที่คัดผ่านนี่ก็คือเอาคนที่คนในแก๊งมาคุยกัน
อ่าคือยังไงเพื่อนแต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นนายคัดกับคนไหนไม่ผ่านนายก็ไม่ได้เข้านี่
อันนั้นผู้ชายเพื่อนอันนี้ผู้หญิงคนแรกเลยเพื่อนที่โทรมา
อ้าวนายไม่ได้รับผู้หญิงไม่ใช่เหรอเขาบอกอ่ะ
ใครบอกเพื่อน
เขาบอกไงเพื่อน
ใช่เพื่อนตอนแรกไม่ได้รับผู้หญิงแต่ว่าพอคุยกันแล้วอยากลองอะไรใหม่ๆดูก็เลย รับมาเพื่อน
อ้าว
feel แบบรับมา ดูผลงานอะไรเงี้ยเพื่อน เมืองแห่งการทดลอง
แต่ตอนเคยอยู่กับพี่แจ็คพี่แจ็คเขาเคยห้ามไม่ใช่เหรอเรื่องพวกเนี้ยเพื่อน
อ๋อโทรไม่กูโทร
ไม่ได้เคยไม่ได้เคยไม่ได้ห้ามดิก็เคยเห็นพี่แจ็คเขาแบบว่า ไม่ให้ใส่สูทหรือใส่อะไรอยู่ใกล้ผู้หญิงอะเพื่อนแต่อันนี้ทำไมให้ผู้หญิงใส่สูทอ่ะ
หนูเป็นตุ๊ดเด็กค่ะ
ตายแน่เลยวะ
กูโทรไปปรึกษากับพี่แจ็คแล้วเพื่อน ว่า เอาผู้หญิงเข้าแก๊งได้ไหมแกก็บอกว่าให้ตัดสินใจกันเลยก็เลย อยากลองอะไรใหม่ๆดูเพื่อนปรึกษากันแล้วอยากลองดู ก็เลยเอาน้องเข้ามา
อ๋อโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน ถ้านายพูดมาอย่างนี้ผมก็โอเคเพื่อนแล้วแต่ผมคาใจอย่างหนึ่งเพื่อน
แม่น ไม่ได้มึง
เออ
เออคือเมื่อกี้เอาตัวน้องมาแต่แบบ ทำไมเพื่อนทำไมต้องติดตัวติดขนาดนั้นเห็นเมื่อกี้เห็นก็ยืนอยู่ด้วยกันตลอดเลยด้วยกันตลอดมันทำไมเพื่อนทำไมต้องตัวติดกันขนาดนั้น
ปกติเพื่อน ก็ยืนด้วยกันปกตินะพวกไอพอด
แต่เมื่อกี้นี้เหมือนแบบ
จะให้น้องยืนคนเดียวก็ไม่ได้เพื่อน
แต่เมื่อกี้นี้เหมือนเขาแบบว่าคือยังไงอะคือเหมือนแบบ อยากให้นายรู้ว่าผมคุยอะไรกับเขาเหมือนผมถามอะไรเขาอะแล้วเขาก็แบบตอบผมด้วยแล้วก็โทรหานายด้วยอะพูดไปด้วยอะ
ไม่เพื่อนเขาไม่ได้โทรหาผม
กดวอกดวอ
วอลด้วยรอบนึงแล้วก็โทรหานายด้วยใช่ปะ
<coughs> ไม่เพื่อนเขาไม่ได้โทรหาผม
อ้าวแล้วผมบอกเขาว่าให้เอาคนในสายมาแต่เป็นนายที่มาไงเพื่อน
ผมโทรหาน้องไงเพื่อนน้องไม่ได้โทรหาผม ผมนี่แหละเพื่อนที่โทรหาน้อง
ทำไมเพื่อนทำไมโทรหาเพื่อน
จะถามน้องเฉยๆเพื่อนมีเรื่องจะถาม
ไม่ไว้ใจเหรอเพื่อน
ไม่ใช่เรื่องนี้เพื่อนจะถามเรื่องอื่น
ถามอะไรเพื่อนถามกันเลยถามตรงนี้เลยเพื่อน
ไออิงมันออกแก๊ง เข้าใจไหมนี่ไออิงมันออกแก๊งก็เลยจะหาคนเข้า ถ้ามีผู้หญิงมา test อาจจะให้น้อง test นี่แหละที่จะถามเพื่อน มีคนออกแก๊งไง
อ๋อ เข้าใจไม่เข้าใจ
แต่น้องคุยธุระอยู่อะเพื่อนเมื่อกี้โทรไปรบกวนเหรอ
เปล่าเพื่อนแต่ก็เมื่อกี้นี้ก็เห็นโทรกันก็คุยคุยกันก่อนไหมล่ะเพื่อนคุยกันให้เสร็จก่อนไหม กดหรือเปล่าเพื่อน
ไม่กวนไม่กวนเพื่อนแค่จะโทรถามเฉยๆว่าน้องถ้าจะให้น้อง test กับผู้หญิงที่อยากเข้าอะได้หรือเปล่าแค่นี้เพื่อนถามแค่นี้คุยต่อเลยเพื่อนคุยต่อเลย
นั่นแหละเพื่อนก็แบบงงเลยเพื่อนปกติแบบ ไม่ค่อยเห็นไงเพื่อนแค่แบบเรียกมาคุยเฉยๆแบบ
โอเคเพื่อน
ไม่ได้อะไรเพื่อน เพื่อนเพื่อนจะเอาตัวน้องเขาไปแล้วเหรอ
เอาไปไหนอะเพื่อน
อ่าเห็นโทรหากันเห็นอะไรกันเนี่ยเพื่อนเพื่อแบบ ไม่ว่างหรือเปล่าเพื่อน
เพื่อนไม่เพื่อนคุยเลย แต่ว่าน้องเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งนะเพื่อนพวกผมที่เอามาก็ต้องดูแลน้องเป็นพิเศษอยู่แล้วเพื่อน
เข้าใจเพื่อนก็สุดท้ายแล้วอ่ะนายคุยกับพี่แจ็คแล้วพี่แจ็คให้นายตัดสินนายก็ทำตามที่นายตัดสินเลยเพื่อน แต่นายมาขนาดนี้แล้วนายเอาน้องเขากลับไปเลยก็ได้นะเพื่อน
ไม่ไม่เพื่อนคุยเลยคุยเลยถ้าจะคุยธุระคุยเลยเพื่อน
เอากลับไปเลยเพื่อนนายคุยไม่เสร็จเห็นไหมลงลงแล้วครับคุณผู้หญิงลงเลย เขามารับคุณแล้วลงแล้ว
อ้าว ต้องไปแล้วเหรอ หนูยังสนุกอยู่เลยเนาะ
เขามารับคุณแล้วนะเขาโทรหาคุณด้วย เขาอาจจะต้องได้ตัวคุณอยากได้ตัวคุณมากเขาคงไม่อยากห่างกับคุณอ่ะ
ถาม ไม่ใช่เพื่อนถามไปเฉยเพื่อนจะให้น้อง test กับผู้หญิงคุยได้เลยเพื่อนเอาเลย
ไอ้ผมไม่รู้หรอกเพื่อนว่าส่วนตัวนายคุยอะไรกับเขาแต่แบบเหมือนนายไม่อยากให้เขาห่างกับนายอ่ะ
เพื่อนคิดไปเองนะนี่อันนี้
มัน timing มันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนก็เนี่ยลงลงแล้วคุณผู้หญิงเขามารับแล้วคุณผู้หญิง ลงลงเลยครับเขามารับแล้ว ขอตัวก่อนครับ เอาเขาไปเลยเพื่อน อ่าคุณผู้หญิงครับ
ไม่เอาหนูยังอยากเป็นนักมายากล
ถ้าคุณไปกับผมผมไม่เอาตัวคุณกลับมาเลยนะครับ
ฮะ ทำไมเหรอคะ
ผมให้โอกาสคุณลงรถ
ไปก็ได้อะ
ไปเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเพราะว่าก่อนอันนี้ก็แบบ คุยกันอยู่แต่แบบเขาก็กดวอบ้างโทรหานายบ้างเอาเลยเพื่อน เดี๋ยวรบกวนเวลาขอโทษทีนะเพื่อน
ขอโทษอะไรเพื่อนมีเรื่องอะไรต้องขอโทษคุยได้เพื่อนคิดมาก
อันนี้คือรายการล้อกันเล่นเหรอคะพี่โป ฮะ หนูยังอยากเป็นนักมายากลอยู่เลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่โป